ก่อนไปดูผมเล่นเกมผมก็ขอฝากเพจรับเติมเกมมือถือราคาถูกครับ จี เอส พี Gift Card Thailand บริษัทรับเติมเกมราคาถูกครับ วิธีง่ายๆก็ทักข้อความหาพี่เขาเลยครับ ก่อนเติมเงินเราก็บอกพี่เขาด้วยนะครับ ว่าเราใช้ Android หรือว่า iOS ส่วนผมใช้ iOS ผมก็บอกครับใช้ iOS ครับ ล็อกอิน Facebook ครับผมเนี่ยผมก็บอกไปล็อกอิน Facebook ผมเติมแพ็กเกจอันที่สี่ครับ สิบเก้า ดอลลาร์ ราคาก็จะตกประมาณนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ บาทครับ ว่าเติมในเกมก็ประมาณ หกร้อย ครับ แค่นี้ครับ โอนเงิน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอประมาณ สิบ นาที ก็จะเข้าครับ
สวัสดีวัยรุ่นหกและเด็กหัวจัดหลายนะครับ วันนี้พบกับผม ทู อัพ วันนี้ก็ลงเซิร์ฟใหม่อะครับผม ผมลงเซิร์ฟไหนนะโอ้โหเซิร์ฟนั้นอะผมก็ได้เหรียญจัวๆใครก็สู้ไม่ได้อะโอ้โหผมถือลูกโม่ออกบ้านก็บอกเดียวนะโหเก็บยกตีแล้ว เดียวโอ้โหแต่ก็หาผมพูดแค่ขี้โม้อีก ผมอะไม่เคยขี้โม้หรอกคลิปไหนผมก็ไม่เคยขี้โม้อะเรื่องจริงแค่นั้น มาแล้ว ปืนกลผมไม่อยากใช้หรอกไม่ใช้อ่ะเดี๋ยวหาว่าโกงชาวบ้านเขาเนี่ยนี่พอลูกโม่ลูกโม่ชาวบ้านเรียกว่าลูกโม่พอแค่นี้พอเดี๋ยวน้ำมันตีไว้ก่อนไปเสียเวลาตัดภาพไปที่ตอนเจอคนเลย เดี๋ยวโชว์ทักษะการยิงลูกโม่แบบเข้าหัวทุกนัดอะครับผม ไปตัดภาพไป ตอนนี้ผมก็เจอคนแล้วนะครับ เจอคน เจอคน โอ้ สองคน สองคน แถวบ้านผมเรียกว่ามนุษย์ มนุษย์ โอ้ ไอ้มนุษย์ มนุษย์ ฮันแน่ ฮันแน่ แต่ไม่รู้ นี่ไง นี่ไง ไม่โดน ไม่โดน นี่ โดนแล้ว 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 เฮ้ย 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 ตัว ตัวนี้มีอีโต้ อีโต้ อีโต้ มันมีอีโต้ วิธีเปลี่ยนกระสุนผมนะครับ โอ้โห โอ้โห ชักช้าว่ะทับ ชุบชุบชุบ โต้มเฮดช็อต นี่ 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 เอ้า อะไรวะ ใช่ไหมครับ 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 แต่เล่นโยก เล่นโยก นี่ไง นี่ไง เข้าหัว โอ้โห มาเข้าหัว ที่โมไว้ก่อน นี่ อีโต้ อีโต้ แน่นไง โอ้โห มาวัดมือปืนดับยังไง สำหรับผมอะ ลูกโม่ โอ้โห come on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  ไอ้หนู come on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  ไกลหน่อย come on come on ไกลหน่อย ไกลน้อย come on แน่ ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ ไก่ไงครับตอนนั้นอ่ะไม่ได้เก่งได้ผมหรอกก็ผมเอาจริงอะมันตายนานแล้ว นี่ไงนี่ไง ไงนี่ไงนี่ไงบอกแล้วระดับการยิงปืนผมอ่ะโดนทุกดอกอ่ะรู้จักเปล่า โหไม่รู้จักซะแล้วแรมปั๊บอ่ะโอ้โหกระสุนลูกโม่อย่างเยอะเลย กลับบ้านไปเอาปืนแบบ ระดับการยิงผมอะระดับ pro player ครับผม โผล่มานิดเดียวก็แตกหมดอะอยากจะคุยจะคุยก็หาว่าโม้ ฉายาในวงการผมอะรู้จักไหมแรมปั๊บอะ อืมจะโหเดี๋ยวก็งงอะดิแรมปั๊บย่อมาจากอะไรแรมปั๊บก็ย่อมาจาก นี่ไงแรมโบ้ไงตัดคำว่าโบ้ออกคำว่าปั๊บแต่แทน คนคนนี้เก่งที่สุดแล้วในวงการอะ ในวงการ Last Island โอ้โห two up เก่งสุดแล้ว
เฮ้ย เจอคน เจอคน แถวบ้านเรียกว่ามนุษย์ เอ็งมนุษย์ไปไหน มาคุยกันก่อน อ๋อ อ๋อรู้อ่ะ นี่โดนไป โดนไปเด็ดเจ็บไปเด็ดเจ็บเด็ดดักหน้าก่อน นี่ไง นี่ไงผมอ่ะเจะโหยิงคนมีทางสู้นะครับ อย่างไม่ชอบเลยครับ โอ้โห มีลูกโม่ โอ้ อาหาร ไปต่อครับผม แม่งเอ้ย หน้ากากก็ไม่มี ออกมาดีกว่า จะบอกให้นะ วงการเนี่ย ผมอ่ะ อันดับหนึ่ง เฮ้ย เจอคนว่ะ สองคนเลย ไอ้มนุษย์ มนุษย์ มีมนุษย์ตามมา โอ้โห ผมว่าเก่งกับตัวเปล่าอะครับ อืม ตัวไอ้ปืนอะผมไม่สู้หรอก ผมเก่งกับตัวเปล่า ตัวเปล่าทำอย่างชอบเลยครับ เวลายิงแล้วมันขึ้นคิวไง อ่า ใครได้เห็นว่า ทูอัพ เก่ง ที่จริงผมไม่ได้เก่งหรอก เออ ที่จริงผมเก่งอยู่แล้วครับ โอ้โห เขาหลุดปากแล้ว ก็พูดหลุดปากแล้ว <laughs> โอ้โห เอาผมเอาจริงนะ ต่อให้มาลุมทั้งแคนอ่ะ สิบหนึ่งอ่ะ ผมก็ไหว ยี่สิบหนึ่งก็ไหว โอ้ ชิวๆ สบายครับผม ไม่อยากจะโม้ จะโม้หาว่าคุยอีก
ด้วยกัน
เจอคนเจอคน
วิ่งช้าเลยเหรอพี่
ผมโลมากเลยแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยกด
เจอคนเจอคนวิ่งก่อนวิ่งแล้ววิ่งแล้วคนคนมนุษย์โอ้มันมีปืน
วิ่งแล้วมันจะวิ่งหนีฮัลโหล
มนุษย์
พี่เอข้างหน้าพี่อ่ะมันกำลังลื้อบ้านพี่
มีชุดด้วยพี่ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
โอ้โอ้
เอาสองอัพล่วง
โดนลุม
สองอัพล่วง
ตี come on come on come on
มันไม่ลงมาเลยเนี่ยใครไปใครใครไปปิดใครไปปิดไมค์เฮียหมิงอ่ะ
มอนไก่ มอน
แบงค์ไง แบงค์มั้ย
พี่แบงค์พี่แบงค์ปิดไมค์เขาทำไมอ่ะ
เสียงพัดลม
นี่ไงโดนหัวเลยทีนึง
พัดลม ฮาตาลิ
มันดัง
แบงค์กลับนิวก่อนไหม
นิวเคลียร์อย่างเยอะเลย อุ้ยไม่โดน
หยุดเดี๋ยวนี้หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด นี่โดนหนึ่งทีบอกให้หยุด บอกให้หยุด บอกให้หยุด
เอาเสื้อผ้าไปย่อยก่อนนะพี่จะไปเลย
บอกให้หยุดไอ้มนุษย์
เอาไปย่อยก่อน
หยุด
บอยไม่เอาไม่เอาหมวกไอ้นี่เหรอ
ได้ครับพี่ ฮัลโหลที่จีนมาเป็นร้อยเลยฮัลโหล
ตรงไหน
หยุด
Wait for me!
พี่พี่
โอ้ไอเวนกูว่ายน้ำกับมึงเนี่ยนานแล้วนะ อยากรู้ว่าของเยอะแค่ไหนเชียววะโอ้แม่งหลอกว่ายน้ำไปสิบนาที เหนื่อยฟรีไหมเนี่ยเพื่อนเสียเวลาตัดคลิปนะเพื่อน โอ้ ชูดชูด
ไปบอยไป
ยิงม่านยิงม่าน
มันอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยหน้าเนี่ยหน้าเนี่ยได้ว่ายน้ำหน้าเนี่ยดุกดิกดุกดิกหน้าเนี่ยยิงดิ
ไหนพี่ปั๊บพี่ปั๊บพี่
ยิงดิโฟกยิงดิ โอ้โห
ให้หมีเปิดห้อง
เออสวย
พี่ปั๊บอยู่ไหนพี่
สวยแล้วสวยแล้วโฟกยิงตายแล้ว
อะไรแบงค์
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้สัตว์ดักกูตอนฟาร์มไอ้เหี้ยสามตัว
ไอ้แบงค์เจออะไรแบงค์
ว่ะอ่ะอ่ะ
เจ้าคน วิ่งตามมาอยู่
อ่ะอ่ะ
เยอะปะ
ไปเลยฟุก
ก็เดี๋ยว
เข้าบ้านได้เหี้ย
บ๊ายบาย
เว้ย
มันหรือเปล่าไอ้ตัวที่พี่เช็คพี่เจอหรือเปล่าไอ้โด่ง
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หาละ
เอออ่ะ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 
นี่คือจอมโจร
ไอ้หนู โอ้ของก็ไม่ได้มีดีอะไรเลย แม่งยื้อเป็นชาติ
ป๊อป
อะไร อะไรพวกโดนโดนลูกโม่เหรอวะ
เออ
วิ่งมาวิ่งมา
วิ่งมานี่วิ่งมานี่เดี๋ยวช่วยเอง อยู่หลังบ้านเราเนี่ย เอ้ยช่วยช่วยช่วยมาแล้วมาแล้วพระเอกช่วยแล้ว
ฟุกออกมา ฟุกออกมาจัดการมันออกมา ไม่ใช่มันดิพวกเราเอาฟุกดรอปปืนมาปลดปล่อย
เหี้ยมนุษย์ไอ้สัตว์
มาดิวะมาดิโอ้โหไม่รู้จักนักเลงเก่าแล้วนี่
หามาได้
นี่ไง เก่าแล้วมึงอะฮะฮะ ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าเจ๋ง นี่ไงได้ข่าวว่าเจ๋ง
ไม่
นี่ไงได้ข่าวว่าเจ๋งแล้ววะ
เดี๋ยวเขาว่าจริงเหรอ
นะอย่าอย่ามาเจ๋งผิดถิ่นนะไอ้หนู อ่าเห็นทำซ่าไง ไม่รู้ว่าถิ่นนี้ใครซ่ากว่า
เบื่อจังเลยทูอัพคีโมน่ะ
นี่ไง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 นี่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยปืนด้านปืนด้านเหรอปืนด้านนะต่อให้ใช้กระบองตัวเนี้ย นี่ไงเข้าหัวเน้นเน้น
คิมโมบ่อยวะพี่
นี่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 
ไว้รังแกตัวเปล่าไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยแม่ง
นี่เอาตัวป่าที่ไหนตัวป่าที่ไหน
ไม่ใช่ตัวเปล่าพี่ไอ้ลูกโม่ไอ้ปั๊บว่าตัวเปล่าอะปั๊บไม่มีปืน
อ่า เออ ดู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 ฟังดูดูฟังเขาพูดดูฟังเขาพูด อ่า บอกแล้วเส้นทางนักเลงอ่ะผมเดินมาเยอะโอ้โหตีรันฟันแทงเนี่ยฟันไปทั่วโอ้โหอย่ามาสู้กับผม กระบองแหละไม่มีใครวัดกับผมได้หรอกหนึ่งหนึ่งได้ทุกคนนะครับกระบองแล้วโอ้โห กระบองมีดอะไรครับต้นเกมโอ้โหแล้วผมตบยับอ่ะอืมนี่มีใครกล้าวัดกับผมเลย เส้นทางนักเลงอ่ะผมเดินมาเยอะไม่ต้องวัดกับผมหรอกโอ้โหพวกกระจอก
ทูอัพจีนแดงเหรอวะนะ แดแดงไม่แดงไม่รู้อ่ะวิ่งเข้าบ้านได้หรอ <laughs> เกียมบ้านใหญ่เลยพ่อหนุ่ม ตอนนี้อยากได้ระเบิดถังโอ้ยรู้งี้ได้เรียนระเบิดถังด้วยว่ะ เคลียร์ของในวันแป๊บหนึ่ง ต่อเพิ่มมันต่อเพิ่มเป็นหนึ่งคิดไม้ยึดอะไรกัน คือพี่เอจะเอาบ้านไหมบ้านมีโต๊ะสามด้วย เรียนอะไรดีวะ ทำลายเตาดีกว่า
ประตูเหล็กสองอัน ราคาหินหมดเลยสี่ราคาหินหมดเลยสี่อัน วางของในบ้านเล่นหมดเลย ในนั้นแหละติดบั๊กอะไรแถวนั้นแล้ว
บึ้มด้านบนพี่เอบึ้มด้านบนบึ้มด้านบนบึ้มบึ้มด้านบนทางผมบึ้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 มด้านบน บึ้ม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 บน เอาบันไดมาด้วยนะ นี่ไงกู้ภัยมาช่วยแล้วเว้ย พี่เอไปจัดการอย่าให้ปิดพี่เอยิงมัน ยิงมัน fire fire ยิงมัน fire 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 กู้ภัยมาช่วยแล้ว เรายิ้วยกหนีแล้ว บึ้ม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  บึ้มบึ้มบึ้มได้ไหมเนี่ย ไปไหม บึ้มไม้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 ทางรอดหนีคือเราเราต้องบึ้มบึ้มไม้ บันไดละบันไดบันไดพี่เอไปบันไดไปบันไดไปบันไดผมไม่ทัน ไม่ทัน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  <laughs> ตอนนี้จากติดหนึ่งกลายเป็นติดสอง บิวอยู่ในประตูเหล็กดิตอนตอนตะกี้บิวอยู่ตรงนี้มันยกหนี พี่เอมีประตูสองชั้นนะโดนขังเลยนะ โก้กู้ภัย กู้ภัยเสียชีวิตหนึ่งตัว พี่เอ พี่เอระเบิดกี่ลูกเนี่ย สองลูก บันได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 แปะบันไดแปะบันไดเจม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 กู้ภัย เจมั้งเจ นั่นไง
โอ้กู้ภัย <laughs> ใจจะติดตัวเดียวกันติดสามตัว ข้ามมาสิบลูกจบ <laughs> ใจจะติดคนเดียวก็ติดสามคน กู้ภัยกู้ภัย มันเลื่อนอะไรวะมันเลื่อนอะไรวะ ต้องต้องให้คนอยู่ข้างบนเฝ้าไว้อะ <coughs> เกมตัวปะทะ เตรียมตัวปะทะละหรือว่าเกียมก็ได้แล้วแต่ มันอยู่บนหลังคา โอ้มันวิ่งแล้ว เฮ้ย มันมีเครื่องร่อน โอ้ one two three one four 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 ตามตัวข้างร่อนตามตัวข้างร่อนก่อน one two three four four แบงแบง ตะกี้ไอตัวหานั้นตายไหนไม่รู้ ไว้ไม่ไว้ไม่ ไอตัวหานั้นไปไหนแล้ววะ โอ้ยจริงตายเจอของละเจอของละ อะไร อะไร แบบ พี่พี่พี่ได้ชุดเหล็กสองเซตวันนึงนึง เหล็กอะ บนเขาก็มี นึงนึงนึง ไหวไหมน่ะ โอบ ตรงหินนะนะ โอ้เป็นหาแล้ว damage damage มันขึ้น อยากได้ชุดเหล็ก กลับเลย ความโลภ
ความโลภครอบงำ งั้นผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ใครวะน่ะ โอ้โห ลงไปดิ โอ้โห บางวิวคนหล่ออะ นี่ครับ บ๊ายบาย โจ๊ะโจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามนะครับ โจ๊ะโจ๊ะ